สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง พี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ และเป็นข่าวจริงมาฝากคุณผู้ชม สำหรับโครงการเราชนะตอนนี้มีการขยายระยะเวลาออกไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สำหรับกลุ่มพิเศษ ซึ่งเราจะมาแชร์ข้อมูลข่าวสารดีๆในวันนี้ รับเงิน เจ็ดพัน บาท และในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่ลงทะเบียนในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ท่านจะได้รับเงินงวดแรกถึง เจ็ดพัน บาทในวันที่ เก้า เมษายน รับเงินใช้ในช่วงสงกรานต์แน่นอนค่ะ และอีกกลุ่มคนที่เป็นผู้พิการนะคะคุณผู้ชม จะได้รับเงินในวันที่ เก้า เมษายนนี้ด้วยเช่นกัน สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ โดยทางกระทรวงการคลังจะโอนให้ถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนรายละเอียดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆแบบนี้ เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารและก็เรื่องราวดีๆ เป็นข่าวจริงจากทางกระทรวงการคลังนะคะ คุณผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากทางรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงการคลังในโครงการเราชนะ รับเงิน เจ็ดพัน บาทใช้จ่ายตอนนี้ ทางกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนในโครงการเราชนะ ถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับประชาชน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่นะคะ โดยทางกระทรวงการคลังจะขยายออกไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจากเดิมหมดเขตในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ขยายระยะเวลาออกไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โครงการของทางภาครัฐ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ได้ค่ะ และข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ที่คุณผู้ชมกลุ่มนี้นะคะลงทะเบียนในส่วนของโครงการเราชนะไว้ที่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทอีกครั้งในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงแค่กลุ่มนี้ตรวจสอบการคัดกรองได้เลยนะคะ ว่าท่านผ่านการคัดกรอง ผ่านคุณสมบัติในการลงทะเบียนรับเงินในโครงการเราชนะหรือเปล่า ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ถ้าหากท่านผ่านการคัดกรองแล้ว ทางกระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะก็คือในวันที่ เก้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวงเงินในสิทธิ์จำนวนถึง เจ็ดพัน บาท สามารถใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมยินดีด้วยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นการแจกเงินในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือการโอนเงินจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นั่นก็คือผู้พิการค่ะ ซึ่งวันที่ เก้า เมษายนตามแผนการจ่ายเลย จะรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ หนึ่งก็คือการขยายเวลาโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มพิเศษออกไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สอง ก็คือรับเงินใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์แน่นอนค่ะ สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคมถึง ยี่สิบหก มีนาคม กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ท่านจะได้รับการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง เจ็ดพัน บาทใช้จ่ายในช่วงสงกรานต์ และอีกเด้งที่สามก็คือสำหรับผู้พิการนะคะ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กดเป็นเงินสดใช้ได้ค่ะ Esan Zap ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแชร์ข่าวจริงข่าวดีในวันนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ